กองทัพไททันบุก
ไททันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
โอ้ ตัวตึงไปหมดเลยใครว่าเล่นโยคะง่าย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยนี่เป็นเสียงเตือนภัยนี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยก็ไม่มีอะไรนี่ กองทัพไททันบุก
โอ้เอ้ยวิ่งช้าอีกแล้วนะอับดุล
เออ นั่นสิ เป็นน้ำบอลได้ไงเนี่ย
หืมก็พวกนายอ่ะออกตัวก่อนยังไงก็ต้องเข้าก่อนอยู่แล้วป่ะ
พวกนายนี่เด็กน้อยจังเลยนะ โตขนาดนี้แล้วยังวิ่งเล่นกันอยู่อีกเหรอ
ส่วนนายก็เหมือนคนบ้าพูดอยู่คนเดียว
เอาฉันก็พูดกับพวกนายสามคนนี่ไง
ไม่มีใครพูดกับกวกเลย
อ้าว ใครโทรมาเวลาเนี้ยอ้าวดาก้าโทรมาทำไมเวลานี้ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
อับดุลช่วยด้วย
เฮ้ยดาก้าเป็นไรอ่ะ
มีกองทัพไททันยักษ์กำลังดันมาหาเราอับดุลช่วยด้วย
ไททัน
ไททัน
ไททันอะไรอ่ะ
แบบในการ์ตูนนะนะ
ใช่แบบนั้นเลยแบบนั้นเลย
นายดูการ์ตูนเนี้ยไปเปล่าดาก้า
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะไม่เชื่อก็ดูสินี่ พี่ดูสิ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
โหอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีดิดาก้า
ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นแหละแต่มันเหนื่อยไปอ่ะยังไงก็โดนไล่ตามทันอยู่ดีอ่ะ
ขับรถหนีสิดาก้า
ฮะเราขับรถไม่เป็น
ดาก้าว่ายน้ำแทนได้ปะล่ะ
ไททันมันอยู่ในน้ำด้วย
ดาก้า
ดาก้า
เฮ้ย มีไททันอยู่ด้านหลังพวกนายด้วยอ่ะ
เฮ้ยตัวละ
โอ้ อืม เพิ่งเคยเห็นไททันตัวเท่าคนนะเนี่ย แกกินคนด้วยหรือเปล่า เอาเงี้ยอ่า แกมีเพื่อนมาด้วยหรือเปล่า ไม่ตอบไงสงสัยต้องสื่อสารด้วยวิธีอื่น แก
เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยน่าจะหลบได้อยู่สักพักนึง เฮ้ย มาตอนไหนเนี่ย
มานานแล้วอะ
เฮ้ยมาเสาร์นี้ทำไมอ่ะไปเสาร์นู่นดิ
ไม่เอาจะอยู่เสาร์นี้
โธ่
แล้วเมื่อกี้ตัวอะไรเนี่ยชีเปลือยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่มันคือไททัน
แล้วมันจะกินเราไหมอะ
กินดิมันกินแค่คนด้วยนะ
ไม่เอาไม่อยากตายอะ
เฮ้ยเบาๆหน่อยดิเดี๋ยวมันได้ยินหรอก เฮ้ยลืมดาก้าไปเลยอ่ะเดี๋ยวโทรหาดาก้าก่อนดีกว่า
อับดุลนายโอเคไหม
ยังโอเคเพื่อนเราวิ่งหนีมันทันน่ะ แล้วนายดาก้าเป็นไงบ้าง
ไม่โอเคเลยอ่ะมันเดินใกล้เข้ามาแล้วคนที่นี่หนีไปเยอะแล้วด้วย
แล้วทำไมนายไม่หนีล่ะดาก้า
มันคงเป็นโชคชะตาของเราแล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่นายจะยอมตายง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะดาก้า
ใช่เราต้อง fighter สิ
เราจะสู้มันยังไงเราตัวนิดเดียวเอง
เฮ้ยสู้ได้สิจากผู้ฆ่าอยากยังทำได้เลยเนาะ
เฮ้ยแล้วนกของเราโดนปักกันนะเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนแค่นี้เองเออ เฮ้ย ดาก้าแค่นี้ก่อนนะไททันมันมาแล้วอะ
โอเคเพื่อนนายต้องรอดให้ได้นะ
เออนายเองก็เช่นกันนะดาก้าอย่าตายนะ
โอเคแล้วมันตายอยู่แล้ว
ไททันตัวเดียวอะจัดการไม่น่ายากหรอกเฮ้ย เอ้านี่น่ะนี่อะไรมาเนี่ย
หนีไททันไง
ตลกแล้วไททันมันอยู่ตรงนี้
มันมีตัวเดียวที่ไหนเราดู
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วเราจะสู้กับมันได้ไงอ่ะ
ไม่โดนเหยียบแล้ว โอ้เต้นเก่งกันทุกตัวเลยนี่หว่า เฮ้ยปีเตอร์
ไททันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย เฮ้ยมองหน้าหาเรื่องเหรอ หายไปไหนแล้วนะ เฮ้ย จะกรีดทำไม
ก็มันน่ากลัว
มาช่วยก่อนมันมาหาฉันกับอับดุลเนี่ย
เฮ้ยไม่ไหวอะพวกมันมีเยอะเกินไปอะตรงนี้
บอกว่าอยากกรีด
เอ้าเฮ้ยล่วงไปเลย
เอ้าทำไมล้มไปอ่ะเต้นจนเหนื่อยเหรอ
เฮ้ยฟันทีเดียวไททันตายเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย กลายเป็นควันไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวแล้วแกเป็นใครเนี่ย
ลืมกันแล้วเหรอ นี่ฉันเองไงนะ
แฮม
อ๋อ ผิดหวังใช่ไหม
เฮ้ยทำไมสองคนนั้นไม่ลุกขึ้นมาเลยอ่ะเฮ้ยหรือว่าได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันมีเสียงเหรอ เฮ้ยไททันตายหมดแล้ว เอ้าแล้วระเบิดขนาดนั้นยังไม่ตายเหรอเนี่ยโอ้ ย
อ้าวเฮ้ยนี่พวกนายยังไม่ตายกันเหรอ
เฮ้ยปากเสีย
นั่นสิน่าจะโดนไททันจับกินไปนะแก
เฮ้ยเวลาแบบนี้ไม่ใช่เวลาที่พวกนายจะมาทะเลาะกันนะ
อ้าวแฮมมาได้ไงเนี่ย
ก็มาด้วยเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินั่นไง
นี่อย่าบอกนะที่หายไปนานเนี่ยเพราะนายไปติดการ์ตูนไททันจนประดิษฐ์เครื่องนี้ออกมา
บ้าไม่ใช่ซะหน่อยที่เราหายไปนานอ่ะเพราะว่าเราไปเป็นทหารของหน่วยสำรวจมา
อ๋อก็ไม่ได้ต่างจากที่กรพูดเท่าไหร่นี่หว่า
อย่างน้อยเราก็เอาตัวรอดได้มากกว่าพวกนายแล้วกันนะ
ก็จริงนะแต่ตอนนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะแฮม
ฮึม ฉันนึกแล้วว่านายต้องถาม
งั้นไม่ถามแล้วไม่อยากรู้แล้วที่เมื่อกี้พูดอะลืมลืมไปนะโอเคนะ
เฮ้ยนี่นายไม่อยากรู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนี้เหรอ
ถ้าอยากบอกก็บอกมาสักทีเถอะ
โอเคสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ
เฮ้ยแป๊บนึงนะ ดาก้าโทรมา
โทรมาอีกแล้ว
เฮ้ยเป็นไงบ้างเพื่อน
เฮ้ยอับดุลแย่แล้วไททันมันแข็งแกร่งมากโดนระเบิดยังไม่เป็นไรเลยอะ
ฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยแต่แปลกอะเมื่อกี้มีไททันสองตัวล้มลงไปนอนเฉยเลยอะเหมือนตายแล้วอะมันตายเองได้ไงก็ไม่รู้อะ
มันจะเป็นไปได้ไง
ก็ฉันเพิ่งฆ่าไททันคนสองตัวนั้นไปไงล่ะ
ฮะ
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยหมายความว่าไงนะ
Is this some kind of miracle we didn't see?